ฉันเลยต้องเจ็บลึกบาดแผลรักมันทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจ ยังรักและเจ็บลึกบาดแผล รักมันบันทอนความรักไม่แน่นอนเธอเกลียดฉันโกรธฉันใจ ยังรัก <laughs> โอ้เปิดมาก็เพลงเศร้าเลย สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ The Sims 4 Homeless Challenge กันใน part ที่ 12 นะฮะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับทางด้านของ yusuke นะครับผมทางด้านของคุณจูดิตนั้น ปล่อยเรากลับมาบ้านนะฮะ ก็แบบว่ามีสิ่งหนึ่งที่หลังจาก part ที่แล้วนะฮะ ที่คุณเธอไปทำเรื่องเขาไว้นะครับผมจากการที่จูบเราในร้าน ร้านในผับนะครับผมทำให้มีปาปารัสซี่กับประชาชนนะครับผมแบบว่าเห็นเหตุการณ์นั้นขึ้นมากันเต็มไปหมดฮะสิ่งที่ได้นั่นก็คือ โอ้ my god ครับผม คุณจูดิตตอนนี้กลายเป็นโอ้โหนักข่าวกับทุกคนในบ้านเมืองนะครับผมเอามาพูดกันว่าเป็นแฟนของเราไปเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหซึ่งมันไม่โอเคเลยฮะโอ้ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาหาทางจัดการเรื่องนี้ให้แบบว่ามันถูกต้องนะฮะเดี๋ยวไงต้อง ไปคุยกับคุณจูดิตอะจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้หนานี้โคเร โอเคครับมาถึงบ้านคุณจูดิตกันแล้วไปหาเธอกันเลยครับผมต้องเคลียร์เรื่องนี้ไม่ได้เลยครับอย่างนี้มันเสียหายทั้งสองฝ่ายนะ บ้าเอ้ยหรือว่าจริงๆเธอจะไม่รู้สึกเสียหายอะไรเลยอะ คุณจูดิตออกมาเดี๋ยวนี้นะ เจอตัวแล้วครับผมนี่ไงนั่งเล่นหมากรุกอยู่ใหญ่ตัวร้ายใหญ่บ้าเอ้ย ตามอุ้ยตายแล้ว yusuke คุงมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ พอดีมันมีเรื่องที่เราจะต้องคุยกันนะฮะคุณจูดิตคุณจะต้องฟังผมด้วยเดี๋ยวนี้นะฉันพร้อมรับฟังทุกอย่างของ yusuke คุงอยู่แล้วเหรอจ๊ะนั่งสิยืนครับหัวผู้ใหญ่น่าเกลียดนะนั่งเดี๋ยวนี้ ครับผม ผมมาคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่นักข่าวเขียนออกไปมันไม่ใช่ความจริงอ่ะคุณจูดิตพอจะแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้หรือเปล่าล่ะครับไม่เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอเธอจะพูดว่ามันไม่เป็นความจริงอย่างไงได้ไงล่ะคนเขาก็เห็นกันหมดว่าเธอจูบปากกับฉันนะแล้วตอนนี้เขาก็เขียนกันข่าวกันไปหมดแล้วล่ะว่าเราสองคนนั้นคบหาดูใจกันมันคงจะน่าเกลียดมากเลยนะถ้า yusuke คุงนั้นจะไม่รับผิดชอบอะใครโทรมาตอนนี้เดี๋ยวตบปากแหกเลย ขอโทษครับ <laughs> แต่คุณจูดิตก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็เพราะว่าคุณจูดิตบังคับผมนะอ๋อกล้าพูดแบบนี้เหรอใช่สิครับคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยู่กันต่อไปอ่ะมันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงมันจะเป็นจริงไปได้ยังไงอะครับดูเหมือนว่า yusuke คุงเนี่ยจะเพิ่งเข้าวงการนี้นะฉันอยากจะบอกว่าความรักอ่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะแต่ตอนเนี้ยมันอยู่ที่ว่าใครที่เดินหมากได้เก่งกว่ากันและตอนเนี้ยฉันคือคนที่เดินหมากไว้ทั้งหมดแล้ว ถ้านึกถึงตัวเองไม่พอเนี่ยยังไงนึกถึงชีวิตของยายเด็กผู้หญิงคนนั้นนะว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงถ้าเธอไม่ทำตามฉันนะตอนนี้ยังไงเธอก็เป็นหมากในมือฉันแล้วเข้าใจไหม yusuke คุงแล้ว ต้องทำยังไงเหรอครับตามฉันมาตรงนี้สิ คุณ จูดิตคุณมีอะไรซ่อนไว้อีกเนี่ยหน้านี้ Holy ครับ What is this นานี้คุณจูดิตนี่มันอะไรกันนะครับเนี่ย ขอเคลียร์ขอเคลียร์เดี๋ยวนี้ อย่ามาทำเป็นฟังเพลงครับผมลุกมาดูนี่สิ เธอไม่เห็นอะไรนี่เหรอ นานี้ นี่คือคุณเตรียมไว้เลยเหรอเนี่ย คุณจูดิต โอ้หยุดอย่าทำอย่างนี้ครับผม โอ้โอ้โอ้อย่าไอ yusuke อย่าหลงนะ ไม่ ฉันไม่ได้หลง แต่ว่า นานี้ นี่คืออะไรกันนะครับ อย่าบอกนะว่าคุณจูดิตนี่คุณวางแผนไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย นี่คือโอ้โหถึงขนาดว่าเตรียมพิธีแต่งงานเลยอย่างนั้นหรือเนี่ย นานี่ <laughs> ฟังนะ yusuke คุง ต่อจากนี้อีก1 สัปดาห์พวกเราจะต้องแต่งงานกันเข้าใจไหม และเธอจะต้องทำการขอฉันแต่งงานต่อหน้าประชาชนด้วยนะ บ้าเหรอครับผม คุณก็รู้ว่าผมทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็ลองคิดถึงชีวิตของซากุระนะ อย่างที่ฉันบอกไปแล้วล่ะ ถ้าเธอไม่คิดถึงชีวิตของตัวเองอะชีวิตของยายเด็กนั่นน่ะ ที่เธอรักมากรักหนาเนี่ย ลองคิดดูว่าถ้าภาพหลุดอันนั้นน่ะมันออกไปเนี่ย เธอจะเป็นยังไง เข้าใจแล้วล่ะครับผม แล้วผมจะต้องทำยังไงอะฮะ ไปตามที่ฉันนัดนะ แล้วก็ขอฉันแต่งงานตรงนั้น ต่อหน้าประชาชนทุกคน เข้าใจไหม ถ้าจะทำตามที่ฉันตกลงแล้วก็นะ ยายชีวิตของยายเด็กนั่นน่ะ ก็จะต้องปลอดภัยเข้าใจไหม แล้วเธอก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับฉัน ตราบชั่วกาลปวสาน ครับผม บ้าเอ้ย โอ้โห แล้วนี่ฮะ เราต้องทำตามคำสัญญาของคุณจูดิตนะฮะเนี่ย ไม่งั้น โอ้โห แล้วดูประชาชนอยู่เต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห แล้วดูหน้าคุณจูดิตเนี่ยฮะ คุณจูดิตแบบ นี่แหละ ตามที่เธอสัญญากับฉันเนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนี้เลยนะ yusuke คุง เราต้องทำให้มันแบบว่าโรแมนติกด้วยนะ ถ้าประชาชนตรงนี้เขาไม่เชื่อนะ หรือว่ามีปัญหาขึ้นมาแล้วก็ ข้อตกลงของเราขาดกัน ขาดกันอย่างนั้นเหรอครับนานี้บ้าเอ้ย เฮ้ย ไม่อยากจะทำอย่างนี้เลยจริงๆนะ แต่ว่าก็ต้องทำแล้วสินะ เอาละคุณจูดิตครับ จะช่วยแต่งงานกับผมได้ไหมครับอ๋อ ได้อยู่แล้วล่ะจ๊ะ ถูกใจฉันมากเลยล่ะนะ yusuke คุงทำได้ดีมากนะ นั่นแหละ โอ้อย่าเยอะนะครับ คุณจูดิต เดี๋ยวผมโยนทิ้งจริงๆนะฮะ บ้าเอ้ย เฮ้ย เอาละครับ ตอนนี้แผนการของคุณจูดิตก็สมหวังทุกอย่างของเธอแล้วนะฮะ ต้องมาดูกันต่อไปนะฮะว่า yusuke จะทำยังไงนะฮะ อีก1 สัปดาห์ต่อจากนี้นะฮะ เราจะต้องแต่งงานกับเธอแล้วนะครับผม โอ้ดูหน้าดิฮะทำได้ดีมากนะ ชีวิตของยายเด็กนั่นน่ะจะปลอดภัยแล้ว เธอมาอยู่กับฉันน่ะ เธอต้องไม่มีปัญหาหรอกนะจ๊ะ โอ้นี่ฮะ แล้วดูประชาชนทุกคน อ๋อ ฉันดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ อยู่แล้วล่ะจ๊ะไม่ต้องห่วงเลยนะ โอ้ยทำไมกินอะไรก็ไม่อร่อยเลยเนี่ย บ้าเอ้ย ทำไมกินอะไรก็ไม่โอ๊ยไม่อร่อยเลยเมื่อก่อน จริงๆเมื่อก่อนเราเป็นคนกินอะไรก็ได้นี่หว่า หรือเป็นเพราะว่าเราทำตามเพลงนั้นไม่ได้อะ เพลงนี้นะฮะสำหรับผู้ชายที่เอาใจใส่แฟนนะครับผม ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมานั้น สิ่งแรกที่ทำนั้น ไม่ใช่ล้างหน้าแปรงฟัน แม้มันจะงัวเงียเท่าไหรฉันก็เต็มใจ โทรไป Good Morning เธอ และเที่ยงเมื่อไรคนอย่างฉัน สิ่งที่ต้องทำนั้น ไม่ใช่กินข้าวกลางวัน ถึงคงจะกินไม่อร่อย ก็ถ้าไม่ถามเธอสักหน่อย ว่าเธอกินข้าวหรือยัง บางทีก็กลัวว่าเธออาจรำคาญ กับการที่ฉันเอาใจใส่ ไม่อยากให้เธอมองฉันว่าก้าวก่าย อยากให้เธอเข้าใจแบบนี้ ฉันคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอหมดใจ ฉันห่วงฉันห่วงและฉันห่วงเธอ มากมายรักเพราะฉันรัก ฉันเลยทำลงไปอย่างนี้ ก็หวังว่าเธอคนดี คงจะพอเข้าใจ น่าสงสาร yusuke นะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาใส่ใจซากุระตลอดเวลานะฮะ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะโทรไปหาหรือห่วงใยได้แล้วนะครับผม เฮ้ย ต้องมาดูกันต่อไปฮะ ไอการแต่งงานบ้าบอคอแตกนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับผม เวลาเกิดปัญหาอะไรแบบนี้นะครับผม เวลาไม่มีที่พึ่งนะฮะ รู้ไหมฮะ สุดท้ายที่พึ่งสุดท้ายคือใคร คือครอบครัวยังไงฮะ ตอนนี้นะฮะ เราก็ yusuke คงไม่กล้าไปปรึกษาคุณพ่อก่อนนะฮะ ตอนนี้เราจะมาหาทางด้านของพี่ชายสุดที่รักนะครับผมยูโน่นะฮะ เราต้องมาปรึกษากัน คือปรึกษาอะไรมากไม่ได้ฮะ สุดท้ายคือต้องมาเชิญพี่ชายไปงานแต่งงานของเราด้วยนะครับผม เฮ้ย จะเป็นยังไงนะ ไปหาพี่ชายกันดีกว่าครับผม อ้าวอยู่ทั้งคู่เลยครับ ทั้งพี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้นะฮะ สวัสดีครับพี่มิยุพี่ยูโน่เป็นไงบ้างพี่ อ้าวน้องชายเกิดอะไรขึ้นล่ะ แต่ว่าจริงๆ ฉันไม่ควรจะถามนายนะ เพราะว่าฉัน ใช่แล้วล่ะพี่ ฉันอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ จริงๆ ฉันนึกว่าเป็นเรื่องตลกนะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ฉันถามอะไรหน่อยสิ แล้วซากุระไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนั้นน่ะทั้งที่นายพามาแนะนำให้พวกฉันรู้จักแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ เลิกกันไปตอนไหนเนี่ย เรื่องมันเป็นยังไง นายลองบอกฉันมาดีๆดิ yusuke ฉันอยากจะปะติดปะต่อเรื่องนี้เข้าไปหน่อยอ่ะ คือเรื่องมันพูดยากอยู่อะพี่ ผมว่า พอจะมีเวลาสักนิดนึงไหมอะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วกันนะฮะพี่ เฮ้ย พี่จะชิลไปหน่อยแล้วพี่ยูโน่ อันนี้ก็ชิลไปพี่ โอ้โห ตกใจเลยพี่ทำไมพี่มาชุดนี้ล่ะไอ้บ้า อ๋อ ตอนนี้พี่มิยุก็อยู่ด้วยนะฮะ ฉันก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือเรื่องมันยาวมากเลยพี่ พี่ต้องฟังก่อนนะ แต่ว่าเรื่องมันเป็นประมาณนี้แหละครับ อ๋อฉันพอเข้าใจแล้วล่ะนะแล้วนั่นคือทางออกที่ดีที่สุดที่เธอจะทำได้เพื่อซากุระแล้วเหรอใช่แล้วพี่มิยุใช่แล้วพี่คือไม่งั้นน่ะชีวิตของเธอต้องไม่โอเคแน่ๆเลยครับผมปล่อยให้เธอโดนอย่างนี้ไม่ได้ใหญ่นั่นมันน่าขยะแขยงมากเลยนะฉันไม่อยากจะไปงานแต่งงานเลยแต่ว่า พี่ต้องไปนะครับผมถ้าเขามารู้ว่าพวกพี่สองคนรู้ความจริงเนี่ยมันจะไม่ดีแน่ๆเลยฮะเฮ้ยบ้าเอ้ยน้องชายเดี๋ยวตามฉันมานะฉันมีเรื่องจะคุยด้วยเข้าใจไหม เอาเดี๋ยวหลานสองคนไอ้ยูริกับยูมิครับผมไอ้น่ารัก ไปเล่นกับหลานก่อนดีกว่าเล่นกับหลานเล่นกับหลานเล่นกับหลานอุ้มหลานอุ้มหลาน <laughs> อุ้มหลานขออุ้มหน่อยเอ้ยน่ารักจังเลยอา yusuke มาแล้วยูริของอาว่าไงตัวเด็ก ฮะคนเก่งตัวน้อยของอาไหนดูซิอู้หลานโคตรน่ารักเลยคุณผู้ชมนี่หลาน น่ารักจังเลยคุณอา yusuke อุ้ยลูกอึได้แล้ว <laughs> แต่มันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่มิยุอ๋อเดี๋ยวเอาน้องนี่ยูริน่าจะหิวแล้วเดี๋ยวให้กินซีเรียลแล้วกันนะเดี๋ยวอาให้กินซีเรียลนะเอาวางไม่ได้เลยแปลว่า คุณพ่อเขาจะวางป่าวะเนี่ยเอากลายเป็นวางพื้นซะงั้นอาชิเปงละอ๋อ อย่ามายุ่งกับลูกฉันฉันดูแลเองนะ yusuke เข้าใจไหมนายดูแลตัวนายก่อนดีกว่านะ อ๋อเอาเหลือคุณพ่อจะไปทำงานแล้วฮะ เอาแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าจะคุยกับผมเหรอพี่เดี๋ยวฉันจับมาแกรออยู่นี่แหละโอเคครับอา yusuke หนูขี้เหม็นไหมล่ะคะอ๋อไม่เหม็นหรอกจ้า เฮ้ยแต่ว่าหนูว่าเหม็นอยู่เหมือนกันนะหนูรู้สึกเหม็นมากเลยโอเคเดี๋ยวอาไปทิ้งให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอาไปทิ้งให้นะเด็กน้อยสองคนเธอไม่ต้องห่วงหรอกนะอาจัดการให้ทุกอย่างแหละนะตรงนี้เดี๋ยวอาก็จะจัดการม็อบให้นะ พี่มิยุครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะพี่ เธอนี่ทำตัวเป็นประโยชน์มากเลยนะเก่งมากจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้อาเพิ่งจะเช็ดฉี่พวกเธอไปไม่ใช่เหรอทำไมฉี่แตกอีกแล้วเนี่ยจะบ้าตาย <laughs> แต่หลานน่ารักอุ้ยอันนี้ยูมิจัง ยูมิจังเดี๋ยวมาเล่นกับอาดีกว่านะมาเล่นกับอาดีกว่านี่ยูมิจังอุ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะอย่าเล่นกับอาไหมอ่ะ เล่นได้นะอาจิเกะอา yusuke อาเผลอไปเปิดตรงนี้มาเล่นกับอามาอู้ว้าวอาอุ้ยอยู่ไหนแล้วล่ะเนี่ยอุ้ยตายแล้วหาไม่เจออุ้ยวิอา อุ้ยวู้ฮู้วู้ฮู้เป็นไงล่ะบินไปเลย ชอบไหมล่ะอุ้ยอา อา yusuke บินไปเลยบินไปเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามัวแต่เล่น ยูยะพาน้องมานอนแล้วฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราคงต้องพาทางด้านของ น้องยูมินอนด้วยเหมือนกันนะฮะเนี่ยเพราะว่ายูริเขาก็เข้านอนละ โอ้เป็นพี่ชายที่น่ารักมากเลยครับผมทางด้านของ ยูยะนะฮะนี่ไงพาน้องมาส่งนอนนะฮะโอ้มีจุดจุ๊บน้องด้วยฝันดีนะน้องรักของพี่หลับให้สบายล่ะ ดูสีหน้าที่มองอาฮะอามึงเอาหลานนอนสักทีดิผมอุตส่าห์กล่อมไปคนนึงหลับแล้วอาอย่าทำให้มันเหนื่อยกว่าดีนะ อาเข้าใจแล้วอาเข้าใจแล้วมาเดี๋ยวอาเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังนะ เฮ้ย หงุดหงิดนะฮะอุ้ยดูเหมือนเพราะว่ายูยะนี่เขาค่อนข้างที่จะรักทางด้านของพี่ซากุระนะฮะ เฮ้ยผมผิดหวังในตัวอามากเลยอ่ะอุ้ยหนานี้บ้าเอ้ยเดี๋ยวรอก่อนนะกล่อมเด็กคนนี้นอนก่อนกล่อมหลานนอนก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับหลานอีกคนนึง อะไรนะวันนี้เป็นเรื่องราวของไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าดิงโก้น้อยมันมีความอยากที่จะบินได้เหมือนนกนะแต่ทำไงได้อะมันเกิดมาเป็นไดโนเสาร์หน้าเหมือนกบอะนะแต่ว่าวันใดวันหนึ่งอะมีนักอวกาศคนหนึ่งอะก็เข้ามาช่วยเหลือมันนะส่งจรวดมาทำให้มันอะกลายเป็นไดโนเสาร์ที่บินได้ในท้ายที่สุดอะบินเข้าไปหาปราสาทหลังหนึ่งเพื่อไปเจอกับเจ้าหญิงที่มันรักอยู่ตลอดเวลานะอ่ะดูเหมือนหลานจะหลับแล้วโอเคเฮ้ยสงสัยได้เวลาต้องไปคุยกับหลานชายตัวเองละ ยูยะเข้าใจอาด้วย จะยอมคุยกับอาดีๆไหม มาไม่ยอมใช่ไหมอาต้องชนะครับผมให้ได้ก่อนแล้วกันนะแล้วผมจะคุยกับอาดีๆอ่ะอ๋อได้เลยท้าทายฉันนักใช่ไหมฮะไอเด็กคนนี้นี่ แล้วทำไมอาถึงต้องทำอย่างนี้กับพี่อาซากุระด้วยครับผมฉันเองอ่ะมันมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถบอกแกได้นะเอาเป็นว่าแกอย่าถ้าแกรู้ความจริงเมื่อไหร่แล้วก็อย่าพลาดแบบฉันเข้าใจไหม ฉันไม่เคยรักเขาน้อยลงเลยอ่ะแต่มันเป็นเหตุผลจำเป็นอ่ะสิ่งที่ฉันทำไปก็เพื่อเขาด้วยอ่ะอาโกหกนะมันไม่มีเรื่องนี้อยู่จริงหรอกความรักมันเป็นสิ่งสวยงามอาจจะบอกว่าความรักเป็นสิ่งไม่ดีอย่างนั้นเหรอผมไม่เชื่อหรอกเนี่ยแค่คิดก็ปวดท้องแล้วเนี่ย แกนี่มันไม่เข้าใจเลยจริงๆนะแกยังเด็กอยู่อะสักวันหนึ่งแกเข้าใจแล้วแกคงเข้าใจฉันนะ บ้าเอ้ย เล่นอะไรกันอยู่ครับโอ้โหนี่ขับรถละเกมขับรถเอ้ยเอาดิอากับหลานนะเฮ้ยคลายความเครียดนะฮะไหนๆวันนี้ก็มาหาหลานนะครับผมจะได้เจอเรื่องดีๆบ้างนะฮะ อีกไม่กี่วันก็ต้องเข้าพิธีวิวาห์คนที่ไม่ได้รักแล้วเนี่ยมันจะอยู่ยังไงวะเอ้ย yusuke เอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วไอ้ปาปาลัสซี่นี่เข้ามาได้ไงเนี่ยแล้วมาถ่ายพี่มิยุมั่วซั่วเลยเดี๋ยวว่าซัดหน้าแหกเลยแกจะไปไหนก็ไปไปไอ้บ้าอย่ามายุ่งกับพี่สะใภ้กูนะเว้ย เฮ้ยพูดไปแล้วพี่สะใภ้อย่างสวยเลยครับผมนั่งดูเราเล่นเกมกับลูกเธออยู่นะฮะ คิดดูแล้วกันฮะยูยะตัวโตเท่านี้ฮะมิยุยังเด็ดสละตีขนาดนี้โอ้ my god มากเลยฮะยีนบ้านนี้มันแรงจริงอ้าวว่าไงล่ะพี่ชายมีอะไรอยากจะคุยกับผมเหรอ ลองนึกถึงวันเก่าๆนะถ้านายแพ้ฉันล่ะนายก็จะต้องทำตามที่ฉันบอกเข้าใจไหมนึกถึงวันเก่าๆ โอ้ได้อยู่แล้วบอกว่าพี่ชาย ได้เลยพี่ชายผมไม่มีทางแพ้หรอก นี่ไงโอ้ย นานี่แป้นแตกเลยเหรอ ยูยะโอ้โหไม่ใช่ยูยะยูยะตบมือออกมาให้แล้ว yusuke มึงบ้าไปแล้ว ฉันก็ทำได้เหมือนกันและแป้นฉันไม่แตกด้วยนะ yusuke โอ้ยพี่นี่ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมจริงๆเลยนะ แต่ว่าผมไม่เห็นรู้สึกเลยว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันจะช่วยแก้ไขปัญหาของผมยังไงเลย ยูโน่หมุนโอ้โห ไม่เลวนะ อย่าลืมจ่ายค่าแป้นฉันที่แกทำพังด้วยนะ yusuke อ๋อพี่นี่ก็เอาทุกบาททุกสตางค์จริงผมก็ได้เหมือนกันล่ะพี่ เอาดิตอนนี้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วแล้วนะที่เจอกันอ่ะผมพัฒนาขึ้นแล้วโอ้ย พูดมากพูดมากหาวดีแต่ปากดีแต่ปากมานี่ เดี๋ยวให้รุ่นเก่าก็ทำให้ดูว่ามันต้องยังไงเน่เน่อ้าว yusuke แพ้ครับผมโอเคได้ครับมาคุยกับยูโน่เลยฮะว่าจะเอายังไงกันต่อครับ เอาละว่ามาพี่ชายพอจะมีคำแนะนำอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้บ้างไหมเนี่ยผมอะมืดแปดด้านไปหมดแล้วจริงๆมันมีนะ นายแค่ต้องค่อยๆคิดเข้าใจไหมเอาละฟังที่ฉันพูดให้ดีๆนะตอนนี้นายแพ้นายต้องตามที่ฉันบอกเข้าใจไหม ครับพี่ว่ามาเลยผมรอฟังอยู่แล้วเนี่ยอย่างแรกเลยนะทำตามที่หัวใจเรียกร้องถ้านี่มันไม่ใช่การแต่งงานที่นายอยากจะแต่งด้วยแล้วล่ะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนของนายอ่ะอย่าทำตามมันเข้าใจไหมแต่มันไม่ได้หรอกครับพี่ถ้าผมไม่ทำตามเนี่ยพี่ลองคิดดูว่าชีวิตของซากุระจังจะเป็นยังไงอ่ะ ผมจะปล่อยให้เธอเจอแต่เรื่องแย่ๆอย่างนั้นไม่ได้นะฮะ สิ่งที่ผมทำไปเนี่ยก็เพื่อซากุระทั้งหมดเลยนะฮะสิ่งที่นายทำอยู่อ่ะนั่นคือสิ่งที่นายคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับซากุระนายยังไม่เคยพูดเรื่องนี้กับเธอสักครั้งหนึ่งเลยไม่ใช่เหรอฮะ นายอ่ะเอาแต่คิดเองเออเองกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะและคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยซากุระจะมีความสุขทั้งๆที่จริงๆอ่ะเธออาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้อ่ะนายอ่ะกำลังเห็นแก่ตัวอยู่นะจะบ้าเหรอครับพี่ที่ทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากให้ซากุระเขาต้องมาเจอเรื่องร้ายๆนะพี่เราคิดดูว่าทุกวันเนี้ยสังคม social bullying มันขนาดไหนอ่ะแล้วเธอเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะถ้าภาพพวกนั้นหลุดออกไปอ่ะมันจะทำยังไงกันล่ะ หรือเหมือนนายจะยังลืมไปบางอย่างนะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในตระกูลอะไรพ่อของพวกเราคือใคร ลองคิดเรื่องนี้ให้ดีๆนะบางทีการที่นายงอนพ่ออยู่แบบนี้หรือไม่กล้าคุยกับพ่อเนี่ยนี่อาจจะเป็นโอกาสดีแล้วนะที่นายจะกลับไปคุยกับคุณพ่อนะ ลองคิดดูนี่คือคำแนะนำจากพี่ชายนะ เชื่อหัวใจตัวเองและอย่าลืมว่าเราอยู่ในตระกูลอะไรเข้าใจไหมนี่แหละคือคำแนะนำจากฉันแต่ว่ายังไงสุดท้ายแล้วนะสิ่งที่ฉันจะพูดก็คือชีวิตเป็นของนายนายจะตัดสินใจยังไงนายจะทำอะไรมันก็เป็นเรื่องของนายฉันเป็นพี่ชายของนายฉันยินดียอมรับในทุกๆการตัดสินใจของนายอยู่แล้วงานแต่งงานเนี้ยไม่ต้องห่วงนายมาเชิญฉันฉันก็จะไปอยู่ดีถึงแม้ว่าภรรยาฉันจะไปหรือไม่ไปยังไงฉันก็จะไปฉันจะรอดูเป็นสักขีพยานด้วยตัวฉันเองด้วยว่านายจะเลือกทางเลือกไหนเข้าใจไหม yusuke และฉันก็เชื่อว่านายจะเลือกในทางเลือกที่ถูกต้องสำหรับตัวเองนะเข้าใจไหม โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ พี่นี่เป็นที่พึ่งสำหรับผมจริงๆเลยนะฮะไม่มีพี่นี่ผมจะอยู่ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อฉันรู้อยู่แล้วเลยนะไม่ต้องบอกเรื่องความเก่งของฉันหรอกนะ <laughs> พี่ ลดความอีโก้ลงบ้างก็ได้ครับพี่อย่าบ้า โอเคอย่าลืมนะตัดสินใจให้ดีๆนะฉันเชื่อใจอยู่แล้วว่านายทำไงก็ถูกต้องโอเคไหม เรามาเอ้ยนี่ชนก้นตระกูลอุจิวะกันนิดนึงแล้วกันนะขอให้โชคดีแล้วกันนะเข้าใจไหม เฮ้ยพอมาคิดตามที่ปรึกษากับยูโน่ไปนี่มันก็มีอะไรให้ต้องคิดเยอะนะ เครียดเหลือเกินอ่ะป้าครับขอเหมือนเดิมครับผมอ๋อได้เลยจ้า yusuke คุงต้องขอบคุณ yusuke คุงมากเลยนะตั้งแต่เธอมาอยู่ที่เมืองนี้เนี่ยร้านของฉันขายดีขึ้นเยอะเลยนะอ๋อเหรอครับก็ดีใจที่ได้ช่วยคุณป้านะฮะแล้วไม่ได้มากับซากุระจังแล้วเหรอจ๊ะฉันได้ข่าวว่าเธอกำลังจะแต่งงานนี่แต่เหมือนจะไม่ใช่ซากุระจังนะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เรื่องมันเศร้าอะครับป้า ผมว่าเอาไว้ถ้าผมมีเวลาไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณป้าฟังแล้วกันนะฮะ อ๋อไม่เป็นไร ฉันดูออกนะ สีหน้าของคนที่มีความสุขและคนที่ไม่มีความสุขเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าช่างมันเถอะนะ เธอคงมีเหตุผลของเธอสินะ เข้าใจ ก็ถูกแล้วล่ะครับป้า เอาเป็นว่ายังไงก็ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มมากๆนะฮะ โอ้ดูฮะ คนเข้ามายินดีด้วยเต็มเลยครับผมเอ้ยยินดีด้วย yusuke คุงเฮ้ย ยินดีด้วยนะครับผม ได้ข่าวว่าคุณจะแต่งงาน ยินดีด้วยนะฮะโอ้ยช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆเลยอะยอดเยี่ยมจะเตรียมดองเลย ยอดเยี่ยมไปเลย ยอดเยี่ยมจริง เฮ้ย เบื่อโลกจังเลยเว้ย เอาละคงจะเป็นเวลาดีอย่างที่ยูโน่บอกไว้แล้วสินะ สงสัย ฉันว่าฉันน่าจะต้องโทรหาคุณพ่อแล้วเหรอนะ ในร้านเสียงมันดังจังเลย อ๋อ สวัสดีครับคุณพ่อ ไม่ได้คุยกันตั้งนานนะฮะอ๋อใช่แล้วครับ ขอโทษที่ไม่ได้ติดต่อไปนะคุณพ่อ คือพอดีเรื่องมันมีอยู่ว่า คุณพ่อครับ จากที่ได้คุยกับคุณพ่อมามันก็รู้สึกดีอยู่นะ แต่เหมือนว่าคุณพ่อจะบอกว่า จะจัดการเรื่องนี้ให้อ่ะ ฉันก็รู้สึกดีนะ คุณพ่อแค่บอกแค่ว่าตอนนี้อยู่ที่ภูเขาโคโทโมริใช่ไหมอ่ะ ให้เราไปหาคุณปู่ ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าคุณปู่ถูกฝังไว้ที่นี่ด้วยอ่ะ เฮ้ย ยังไงก็ไปทำความเคารพคุณปู่ไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่มันคืออะไรกันอะหน้านี้ เฮ้ย ปะผีเหรอวะเนี่ยเว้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 ยอะไรอะเดี๋ยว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 โอ้ โอ้โอ้ yusuke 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 ไหวปะเนี่ย โดนพันปักษาหน้านี้ อะไรอะ yusuke ถูกจู่โจมจากเดมิมูชินะครับผม Having a higher fitness skill or a jar crawling can help avoid future pain โอ้ย ไอ้นี่มันหนอนบ้าอะไรวะหนอนพันปักษาเหรอวะเนี่ย เย็ดแค่คืออะไรวะเนี่ย โดนช็อตเฉยเลยคุณผู้ชมหนานี้ แล้วเจ็บเยอะป่าวะเนี่ย4 ชั่วโมงถึงจะหายโอ้เกือบแย่ครับผม เดี๋ยวก่อนแต่ว่าอันนี้คืออะไรอะ เดี๋ยวก่อนน้องพวกนี้น้องน้องคืออะไรครับคุณผู้ชม collect make a wish make a wish ได้ด้วยเหรอ collect ได้ด้วยนี่คือพวกผีอะไรของญี่ปุ่นใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนลองเก็บดิเก็บได้ใช่ป่ะ คืออะไรอะ ไหนขอลองดิ อุ้ย เก็บน้องได้ด้วยฮะ โอเค ไหนลองอธิษฐานดิ อุ้ย อธิษฐานไม่ทันละ เก็บมาแล้วอะ อธิษฐานอะไรได้บ้างอะไหนไหนขออ่านก่อนนะ The Agitated Forest Spirit seem enraged with Yusuke. Catch it a strange powerful flood all around, filling him with an overwhelming negative aura, and just as the forest vanish, a small doll with a ribbon fall in Yusuke. เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตอนที่ไอ้พวกวิญญาณพวกนี้หายไปอ่ะ เราก็ได้ตุ๊กตาอะไรมาอยู่ในมือนี่ไง ใช่ปะ Green Spirit เยโดอย่างเท่ โอเค งั้นแปลว่าตอนนี้ถ้าเราอธิษฐานอะไรทุกอย่างก็จะเป็นจริงใช่ไหมโอเค งั้น งั้นฉันขออธิษฐานสิ่งนั้นเลยแล้วกันนะพวกนายคงรู้อยู่แล้วนะทุกๆคนคนดูก็คงรู้อยู่แล้วว่าฉันอธิษฐานอะไรนะ โอเคขอให้มันเป็นจริงแล้วกันล่ะได้โปรดช่วยฉันด้วย นี่สินะ ที่ของคุณปู่อะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคุณปู่เองก็มาที่เมืองนี้ด้วยเนี่ย คุณปู่ครับผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยขอโทษจริงๆนะฮะ บ้าเอ้ยผมไม่เคยรู้มาก่อนถ้าผมรู้ผมก็จะมาให้เร็วกว่านี้คุณปู่ครับผมขอมอบของขวัญนี้ให้แด่คุณปู่ฮะ ยังไงก็ขอให้คุณปู่มีแต่ความสุขนะฮะอยู่ข้างบนนั้นยังไงช่วยปกป้องหลานชายคนนี้ด้วยนะฮะ ก็ขอโทษที่ไม่เคยได้มาเลยนะฮะวันนี้ดีใจที่ได้เจอคุณปู่แล้วนะครับผมรักคุณปู่นะฮะไหนๆก็ไหนๆละมานึกถึงความทรงจำตอนนั้นดีกว่านะฮะโอ้ วิวมุมนี้วิหารสวยใช้ได้เลยนะครับผม ว้าว ไหนขอดูหน่อยสิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ที่ฉันเคยเขียนไว้กับอันนี้ของซากุระเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือคำอธิษฐานของเธอนี่ บ้าจริง ทำไมกันนะ ทำไมกัน และให้เป็นคำถามต่อไปนะครับผมว่าซากุระนั้นเขียนว่าอะไรนะหน้านี้โอเคตอนนี้เรามาพร้อมกันแล้วนะครับผมที่งานแต่งงานนะฮะดูหน้าจูดิธซะก่อน <laughs> เธอเป็นของฉันแล้วล่ะนะ yusuke คุง เฮ้ยมาจัดการให้มันจบๆไป บ้าเอ้ย อ่ะสวัสดีฮะคุณจูดิธพร้อมหรือยังล่ะครับผม จะมาตามสัญญานะเพราะฉะนั้นอย่างนั้นข้อตกลงของเราก็จะไม่มีการบิดพลิ้วใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะฉันสัญญา โอเคฮะตอนนี้แขกมากันเต็มไปหมดแล้วนะครับผมโอ้โห เนี่ยแหละพอเป็นดาราแล้วโอ้โหดูครับคุณผู้ชมแขกมากันเต็มไปหมดเลยฮะนี่ฮะโอ้สุดท้ายพี่มิยุมานะฉันมาก็เพราะว่ายูโน่มันสั่งให้ฉันมาต่างหากล่ะฉันไม่อยากจะมางานนี้เธอด้วยซ้ำนะ yusuke เข้าใจไหม ผมขอบคุณพี่มากๆนะฮะยังไงผมเชื่อใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่จะมีความสุขกับผมนะบ้านะฉันรักยายซากุระนั้นมากเลยนะเธอน่าจะทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่านี้นะไม่ต้องห่วงครับพี่เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะฮะฉันจะไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ต้องพูดกับฉันโกรธ <laughs> เฮ้ย ยูโน่อยู่ไหนกันนะเนี่ยบ้าไอ้พี่ชาย โอ้ยกว่าจะมานะพี่นั่งลงด่วนเลยทำเป็นเล่นฟังผมก่อน โอเคพี่ฟังผมนะผมได้แผนดีๆแล้วล่ะแต่ว่าขอให้พี่เชื่อใจผมนะในการตัดสินใจของผมอะเอ้ยก็ฉันบอกกับแกไปแล้วไงว่าแกตัดสินใจยังไงฉันก็เชื่อใจแก โอเคครับพี่ผมว่าจะทำให้พี่ภูมิใจนะแล้วก็ผมตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะทำอะไรต่อไปอ๋อโอเคขอให้คิดดีๆพี่เอาเนียนๆหน่อยอ๋อฉันก็เล่นเนียนอยู่นี่เลยนะแกลืมไปหรือไงว่าฉันเองก็เป็นนักแสดงเหมือนกับแกนั่นแหละแค่ฉันเลือกทางด้านกีฬาเท่านั้นแหละเข้าใจแล้วพี่โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะพี่นะไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นพี่อยู่ข้างผมถูกไหมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะอยู่ข้างแก ลุยกันเลย อ้าวมิยุเธอไปอยู่ไหนมาฉันไม่อยากจะมาด้วยเลยจริงๆนะฉันไม่เข้าใจคุณเลยว่าทำไมคุณถึงยอมปล่อยน้องชายแบบนี้ รอดูจนถึงตอนสุดท้ายดีกว่านะก่อนที่จะโกรธฉันน่ะนะเข้าใจไหมเมียจ๋า <laughs> เข้าใจไหมเมียจ๋าโอเคฮะคุณจูดิธคุณพร้อมที่ทำสิ่งนี้แล้วใช่ไหม โอเคผมมีของขวัญมาให้คุณก่อนแล้วกันนะโอ้ยให้ดอกกุหลาบฉันด้วยเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะครับผม นอกจากนั้นนะฮะคุณก็พร้อมจะทำการสิ่งนี้แล้วใช่ไหมผมเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วล่ะนะโอเค นี่ดูซะก่อนดูกล้ามของผมนะฮะโอเคคุณพร้อมที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้แล้วใช่ไหมล่ะครับ โอ้ยฉันพร้อมมากๆเลยล่ะจ้า yusuke คุงดีครับ อย่างนั้นนี่คือสิ่งที่จะมาจากผมนะฮะโอเคเพื่อเป็นสักขีพยานแด่ทุกๆคนนะครับผมนี่สักขีพยานก็มาอยู่เต็มห้องไปหมดแล้วนะฮะกับงานแต่งงานของเราสองคนใช่ไหมครับผมมีใครที่จะคัดค้านในเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าแล้วครับผม เอาล่ะนะได้เวลาที่ฉันจะทำสิ่งนี้ลงไปแล้วล่ะฉันรู้สึกมีความสุขมากเลยเลยนะ yusuke ได้ครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมจะทำให้คุณจูดิตนะครับผม ผมอยากจะบอกกับคุณจูดิตว่า เรา เลิกกันเถอะครับผมไม่เคยรักคุณจูดิตเลยฮะเธอพูดอะไรของเธอจะพูดอะไรของเธอออกมาฮะ yusuke จะพูดอะไรออกมาผมบอกแล้วไงฮะว่าเราไม่เคยรักกันเลยช็อกไหมล่ะโอ้โหดูหน้ายังยิ้มได้อยู่แกตายแน่แกตายแน่เธอจะต้องโดนฉันเปิดโปงทุกอย่างความรักของแกเรื่องนี้ กล้าดียังไงแล้วดูสิต่อหน้าสื่อต่อหน้าคนตั้งกี่คนบ้าเอ้ย ฉันจะไม่อยากคุยกับเธออีกต่อไปแล้ว อ๋อจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้คนในงานทุกคนตกใจครับผมใช่เราไม่แต่งครับผมงานยกเลิกเดี๋ยวนี้ดูเหมือนเธอจะลืมข้อตกลงของพวกเราไปแล้วสินะได้ชีวิตแม่สาวคนนั้นน่ะไม่เป็นสุขแน่นอน ดูเหมือนว่าผมเองก็จะยังไม่เคยแนะนำคุณให้รู้จักสินะฮะผมชื่อว่า yusuke ยูดิวะนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลองไปศึกษาค้นหาดูตระกูลของผมอีกทีหนึ่งนะฮะคุณก็จะเข้าใจว่าตระกูลผมนั้นทำอะไรได้บ้างนะฮะเพราะฉะนั้นไฟล์วิดีโอของคุณน่ะไม่มีค่าอะไรหรอกครับผมผมจัดการไฟล์มันไปเรียบร้อยแล้วด้วยล่ะครับผม เธอว่าอะไรนะ จะว่าไฟล์วิดีโอมันอยู่กับฉันตลอดเวลานะไม่ว่าเธอทำไงมันก็ไม่มีทางที่เธอจะทำลายมันทิ้งไปได้หมดหรอกอย่ามาทำเป็นขู่ฉันให้ได้เลยนะ ต่อให้คุณโพสต์ไฟล์นั้นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าคุณก็จะทำร้ายได้แค่ผมคนเดียวเนี่ยแหละฮะแต่สำหรับซากุระจังนะฮะไม่ว่าคุณจะโพสต์ข้อมูลไปนักเท่าไหร่นะฮะตระกูลของผมก็จะการลบล้างเรื่องนี้ได้เองแหละฮะ ก็แล้วแต่คุณเลยฮะถ้าคุณอยากจะทำร้ายผมก็เชิญทำให้ตามสบายใจชอบเลยฮะเพราะว่าผมก็ไม่คิดจะเดินทางในเส้นทางของดาราอีกต่อไปแล้วล่ะฮะ ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขนะฮะขอโทษสำหรับทุกๆอย่างด้วยแล้วกันนะฮะ ผมไม่อยากจะให้เราจบกันไม่ดีแบบนี้นะฮะหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้นะครับผม ก็หวังว่าคุณจูดิตจะเข้าใจนะฮะเฮ้ยในความคิดของจูดิตคงจะมีเพลงนี้อยู่ในใจนะฮะ ก็ยิ้มด้วยน้ำตาครับผมไม่สามารถที่จะได้ผู้ชายคนนี้ไว้ในอ้อม เขาเรียกอะไรนะครอบครองได้อีกต่อไปแล้วครับผม เพลงมาถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหมเป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขาเธอจะมองฉันบ้างไหมถ้าหากเราไม่จะช้าไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่าอย่างไง เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี เราตัดสินใจบอกเลิกคุณจูดิตกลางงานแต่งงานเลยครับผม เพราะว่าเราทำไม่ได้จริงๆนะฮะ ความรักที่เรารักจริงๆ เราจะเดินตามหัวใจของเรา ตอนนี้นะฮะ ต่อไปนี้เส้นทางการเป็นดาราของ yusuke จะเป็นยังไง ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นแล้วล่ะครับผม เพราะว่าข่าวเฉานี้คงจะทำให้อาชีพการงานของเขามันดูไม่ดีมากๆเลยฮะ บอกเลิกผู้หญิงกลางงานแต่งงานเต็มๆเลยนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะ เราจะทำตามหัวใจของเรานะครับผม อย่างที่เราได้บอกกับยูโน่ไว้แล้วนะฮะว่าเราได้เลือกแล้วนะครับผม part ต่อไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับไปง้อทางด้านของซากุระกันนะฮะ ไม่รู้ตอนนี้เธอเป็นยังไง และเธอจะให้อภัยเราหรือเปล่านะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบซีรีส์ The Sims 4 ของผมยังไงช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง G4YU ด้วยนะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับผม